สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมา test ระบบแล้วก็รีวิวการใช้งานนะครับของกล้องรุ่นนี้นะครับเป็น Sony cybershot DSC-W810 นะครับสภาพ body มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานเล็กน้อยนะครับ ฝาปิดแบต ฝาปิดหน้าเลนส์นะครับพูดผิดนะครับฝาปิดหน้าเลนส์นะครับจะด้านล่างจะไม่ปิดนะครับ มันจะปิดแต่ด้านบนนะครับ แล้วก็เวลาเพื่อนๆเปิดนะครับ ก็เอานิ้วเขี่ยเอานิดนึงนะครับไม่ให้มันปิดหน้าเลนส์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ มีแบตเตอรี่นะครับเป็นแบตแท้ให้นะครับ ส่วน Memory Card นะครับเป็น SD Card หรือว่าเป็น Memory Stick Pro Duo ก็ได้นะครับตอนนี้ผมไม่ได้แถมไปนะครับ ปิดฝาแบตล็อกได้แน่นสนิทดีนะครับวิธีการเปิดก็คือกดตรงนี้นะครับ ก็ขอแจ้งตำหนิไปอีกนิดนึงนะครับก็จะมี แถบด้านขวามือมันจะเป็น จอทางด้านแถบตรงนี้ครับมันจะขึ้นแดงๆนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าไม่ได้ส่งผลต่อรูปภาพนะครับแล้วก็ไม่ได้รบกวนสายตานะครับมันก็แทบมองไม่เห็นเลยนะครับมันจะอยู่ริมจอเลยนะครับ แล้วก็เวลาถ้าเพื่อนๆซูมเข้าไปสุดนี้นะครับจะเห็นฝุ่นบางๆนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆซูมไม่สุดนะครับหรือว่าถ่ายที่ระยะปกตินะครับก็จะไม่เห็นฝุ่นนะครับ ตอนนี้ผมเอาไปลองมาแล้วเรียบร้อยนะครับ โหมดแรกเลยนะครับจะเป็นโหมดการถ่ายแบบออโต้นะครับวิธีการกดถ่ายก็ให้กดลงไปก่อนครึ่งหนึ่งนะครับ กล้องจะจับโฟกัสให้แบบนี้นะครับแล้วก็กดย้ำลงไปทีหนึ่งนะครับกล้องก็จะถ่ายให้นะครับ ถัดมานะครับก็ถ้าจะเข้าไปโหมดถัดไปนะครับกดคำว่าเมนูนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนมาทางด้านขวามือนะครับตอนนี้สามารถปรับเลื่อนขึ้นลงได้ด้วยนะครับเข้าสู่โหมดเฉดสีต่างๆได้อีกนะครับ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็มาโหมด SCN นะครับ ใน SCN นี้จะมีโหมดการถ่ายบุคคลด้วยนะครับถ้าถ่ายคนสวยๆก็แนะนำที่โหมดนี้เลยนะครับ มีโหมดถ่ายวิวนะครับ ถ่ายสัตว์เลี้ยงถ่ายอาหารนะครับ ถ่ายทะเลชายหาดนะครับให้เพื่อนๆเลือกนะครับ แล้วก็จะมีโหมด P นะครับ ในโหมด P ก็จะสามารถเปิดปิดแฟลชได้เยอะขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะตั้งค่าที่เปิดแฟลชไว้ตลอดนะครับจะลองยิงแฟลชให้ดูนะครับ แฟลชก็ยิงติดปกตินะครับเพื่อนๆแล้วก็ถือว่าชาร์จได้ไวอยู่นะครับ เดี๋ยวจะลองยิงแฟลชให้ดูเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้แฟลชนะครับ ส่วนถัดมานะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งไว้ที่โหมด auto ไว้ให้นะครับ เพื่อนๆจะได้ใช้งานได้ง่ายนะครับ ตอนนี้จะเป็นการถ่ายวิดีโอนะครับ ถ้ากดเข้าไปนี้จะเป็นการถ่ายวิดีโอเลยนะครับ กล้องก็จะเริ่มอัดวิดีโอเลยนะครับ ในการอัดวิดีโอนี้สามารถซูมเข้าซูมออกได้นะครับ เมื่อถ่ายเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ให้ทำการกดที่ปุ่มลั่นชัตเตอร์เหมือนเดิมนะครับ ปุ่มสีแดงตัวนี้นะครับ กล้องก็จะทำการบันทึกไว้ให้นะครับ ตอนนี้เอาไว้ดูรูปภาพนะครับ สามารถเข้าไปดูรูปภาพที่เราถ่ายไปเมื่อกี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแนบรูปภาพเพิ่มเติมที่ผมเอาไปถ่ายมาให้ดูด้วยนะครับ ถ้าอยากดูเพิ่มเติมอีกนอกเหนือจากที่ผมถ่ายก็สามารถเข้าไปดูได้ใน Instagram นะครับ พิมพ์ชื่อกล้องรุ่นนี้เข้าไปได้เลยนะครับ จะมีหลายท่านได้รีวิวกล้องรุ่นนี้เอาไว้นะครับ ถ้าจะกลับมาโหมดถ่ายรูปแตะที่ปุ่มลั่นชัตเตอร์เบาๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นเปิดปิดแฟลชนะครับ ตัวนี้เป็นตั้งเวลาถ่ายนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นลบรูปภาพนะครับ ตัวนี้เป็นปุ่มเมนูนะครับ ถ้าจะตั้งค่านะครับ ให้เลื่อนหาตัวรูปกระเป๋าตัวนี้นะครับ แล้วกดตรงกลางเข้าไปนะครับ เลื่อนมาทางแถบซ้ายมือนะครับ เพื่อนๆสามารถเลื่อนลงมาตั้งค่าต่างๆ ได้หมดเลยนะครับ วันที่เวลาภาษาสามารถเข้ามาตั้งค่าในนี้ได้นะครับ ไปดูที่การซูมเข้าซูมออกปกติดีนะครับ เพื่อนๆไม่ติดขัดใดๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ ก็ถ้าผมพูดขาดตกบกพร่องตรงไหนไปนะครับ ให้ข้อมูลตรงไหนเร็วไปหรือว่าพูดไม่ชัดเจนนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ใน Google นะครับ หรือว่าใน YouTube นะครับสำหรับผมก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ